สวัสดีครับ ผมชื่อปฐมพงศ์นะครับผม วันนี้ผมมีอาการเป็นแบบสีเหลืองเนาะมีอาการนิดนึงนะครับ วันนี้ยาที่เราได้ไปจะมีสองชุดนะครับ ชุดที่หนึ่งคือต้องกินทุกวัน อันนี้คือยา ฟาวิพิราเวียนะครับ กินตาม วันเม็ดเวลาตามที่เราเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเดี๋ยวตอนเย็นผมเริ่มตอนทุ่มหนึ่งเลยนะครับ กินให้ครบนะอ่าอันนี้คือชุดที่หนึ่งนะครับอ่ารับไว้ก่อน ชุดที่สองเป็นยาตามอาการนะครับ แก้ไอ แก้ไข้ ลดน้ำมูก ถ้าไม่มีอาการไม่ต้องกินนะครับอ่า เก็บนะครับ แผนที่สามเป็นวิธีการดูแลตัวเองนะครับ ของผมจะต้องเป็นคนไข้ที่ต้องได้รับการติดตาม สิบ วันนะครับ จากเจ้าหน้าที่สถานีอนามัย ผมกลับไปผมขอแจ้งที่ผมอยู่ริมปิงใช่ไหมครับ ติดต่อที่รพสตริมปิงนะครับ โอเคนะครับ มีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับ ติดต่อจุดที่ห้าแล้วใบกักตัวเลยครับ โอเค